สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันพุธที่ 24 มกราคม 2567 นะครับ วันพุธที่ 24 นะครับ เดือน 1 2567 เด่นประจำวันนี้ก็จะเป็น 5 นะครับ แล้วก็ 9 ครับ สำหรับสายรูดสายวิ่งก็ 2 ตัวนี้นะครับ 5 กับ 9 ก็จัดได้เลยนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน 2 ตัวคู่เด่น 5 นะครับ 2 ตัวคู่เด่น 5 ก็จะมี 5 9 5 6 5 4 5 7 นะครับ ก็ 4 คู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน 2 ตัวคู่เด่น 9 นะครับ 2 ตัวคู่เด่น 9 ก็จะมี 9 6 9 4 9 7 9 2 นะครับ ตัวกันก็จะเป็น 5 2 นะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จะมี 6 5 9 8 5 9 แล้วก็ 3 5 9 นะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีตังค์ใช้ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ